ครับมื้อนี้เราเดินทางมาฮอดนะครับอ่านเบิ่งแล้วคล้ายๆได้ยินผ่านหูบ้านม่วง กระสังนะครับตำบล สวัสดอำเภอเลิงนกทา เป็นบ้านเกิดของมนต์แคนแก่นคูน
อันนี้เดินไป
นะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวเราสิไปสอบถามเบิ่งไปแวะไปเล่นน้ำ อ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เด้บ้านม่วงกาชัง
อ่า บ้านม่วงกาชังเนาะ
ตำบลสวาท
อ่าอำเภอดงสวัสดบ่ตำบล
อำเภอตำบลสวาท
ตำบลสวัสดอำเภอเลิงนกทา นะครับกับว่าฮั่นฮู้ดอกว่าบ้านเราอยู่หม่องไหน นะครับก็เป็นบ้านเจริญอยู่ ผมบ่เคยผ่านเข้ามาจากเทื่อได้นี่ของครั้งแรกเลยนี่ก็ได้
จังหวัดยโสแท้
เออแต่ว่ามาอยู่มันมาหาเงินหาค่ำกับมาลมผ่ามาตั้งแต่หอดเชเรื่องนกท่าซื่อๆทางบุญ
เด
เรื่องนก้
เดินนกทาเนี่ย
เรื่องนกท่า
เป็นบ้านใหญ่ทั้ง
ครับเป็นบ้านใหญ่เลยครับบ้านใหญ่โรงเรียนกับโรงเรียนใหญ่เติบอยู่เจริญอยู่ครับ แต่เขาต้องสอบถามคนแล้วเนาะสอบถามคนงอบ้านมนแคนสวัสดีครับผม ถามในตาบ้านนั่นบ้านเกิดของมนแคนอยู่ไส เฮียนเฮียนเราอยู่ไส
โอ้ มนแค้นมนแค้นพูนทางคุณเด้อ
ทางใดบ่
นี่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  เลียน
ไปบ้านอาจารย์
ทางไปบ้านอาจารย์นี่เลียนไปนี่เลียนไปนี่เลียนไปนี่มันจะมีทางอันนี้นี่
ว่า
เลยวัดไปนี่มนแค้นแก่นคุณนั่น
ครับแมนแมนนี่พอ
ซื้อเลนซื้อเพชรนั่น
เสื้อก่อ
ซื้อเพชรซื้อเลนนั่น
ซื้อเพชร
อ่าซื้อเลน ลูกไอ้ค่ำ
โอ้เพิ่นอันพ่อแล้วสิอยู่บ้านบ่เนาะ
ตายแล้ว
เอาแม่อยู่บ่บัดนี้
แม่นั่นก็จักไรเด้อ
บ้าน
สิมีสิมีคนอยู่บ้านบ่
มีอยู่พี่น้องเขานั่น
โอ้ อ๋อ
อันเพื่อนเพิ่นนั่นอยู่รัก อยู่บ้านไรรักร้อย
บ้านไร่ลักร้อย
เออเพิ่นไปอันนี้เพิ่นไปสร้างไว้แต่ว่าบ้านแท้ๆบ้านแม่บ้านหยังนี่อยู่นี้
เออนั่นแหละสิ
พุ่นพุ่นไปหัน
ไปฮอดมันสิไปทางเส้นเดียวเลี้ยวขวาไปแม่นบ่ตาอ๋อครับ
ครับ ลาบ้านนี่ก็ถามรถว่า ที่รถรถไปบ้านมุ่นแค่นั่น
ครับผมขอบคุณพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ว่าล่ะ
เพียงเพียงมานะครับมาพร้อมๆกันกับผมนี่แหละครับ ไม่แวะคอยไปกินงาม บ้าน ญาติหรือบ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิดของมนแคนแก่นคูน อยู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับไปสอบถามคุยกันกับพี่กับน้อง แล้วก็ผ่านมาผมก็ไปหายามพี่ยามน้องตาม กระแส โซเชียลเพิ่นบอกมา อย่าพยายามผู้นั้นพยายามผู้นี้นะครับช่วงระยะนี้ก็ อากาศว่างๆอากาศดีๆโอกาสดีๆก็มา สิถามผู้ใดเนาะเขาเจ้าว่ายืดแปะสุดบ้านแม่นบ่
เค
เอาแล่นกลับไปก็มาย้อนกลับขึ้นมานี่ก่อนท่านผู้ชมเด้อ เออแล้วสิไปถามไป คุยกับพี่กับน้องเขาเจ้า หลังหลังไรหลังนี้คือหลังนั้นเฮ้ยละหลังรถคันแดงมาที
จ้าเพิ่นว่าก็อยู่คันแดงจอดอยู่หั่นล่ะว่าซั่นหลังรถคันแดงจอด
หลังรถคันแดงจอดอยู่
น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแววที่หากเขาจะหวนพบคนคู่ควรจะรีบทิ้งใจอายหากบอกเคยลืมก็เหงาซึมซึมนอใจ ไรวาสนาหากเจ้าเศร้าฟ้าอย่าง วันที่จะเดินจากไปหัวใจอาย ทรมาน สองเฮานั้นยังมักจะแฝงหัวใจอายยังเจอโทรหาสู่เมื่อไปยังเอาสู่ฟังส่งถูกฟังคอยส่งแรงใจเธอไปใส่พี่ก็คอยเป็นเพื่อนจากกี่เดือนจนมาถึงวัน
ที่ตั้งกี่ซื้อก่อน
ไผ
มันแค่น่ะ
เพจ
เพชรหรือเพชร
เพชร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 
เพชร อ่า
เผ็ดพรเผ็ด
ตาเพชรเอาเพชรข่อยมายามบ้านเดียวได้เลยตาเพชร อ่า
บอกตาหน่อยลูกบอกตาหน่อย
โอ้ไดโนเสาร์
จะไปไหนนะจะไปไหนนะ
ลูก
เผ็ดไดโน
โอ
จะทำ
มาถ่ายน้ำ
้
ไดโนเสาร์
แดงโอ้ยเป็นเป็นเป็นประวัติศาสตร์นะเนี่ยมา
โอ้อาปากก็ไดโนเสาร์ อ่ะผู้ด่าไดโนเสาร์อ่ะ โอ้ยหลานเอ้ย มามามา
เอ็มเอ็ม ออก YouTube นะ
ครับ
ยูทูบไหมเนี่ย
เออเอามา
อันนี้กับประวัติศาสตร์ด้วย
ช่างเอียงก่อน
ครับ
กันแล้วบ้านได้เห็นตัวจริงจักเทือ
ช่างเอียงก่อนคุณพี่
ช่องใหญ่หน้ายาน Channel กดขบเบิ้งได้
ใหญ่หน้ายาน Channel คอยไปเบิ่งอยู่เด้
โอ้บ่บอกไปแต่จากไรแต่แป้งเลยคือบ่ได้ท่า
ไว้ท่าหัวมันละมันจังมาทั้งมาซาด
เห็นงามๆเด้อพี่เด้อ
มา มาพี่มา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 เขานั่งกันไหม
คอยบ่ได้ทาแป้ง
ถ้าเป็นอยากอายกล้อง
เฮ้ยไอ้มัน
จ้อย
มันบ่ยิ้มใส่ดอกมิตรเจ้าจะยิ้มให้มันกว้างวะ ฮะให้ให้มนแค้นเห็นน้ำกันนี่นี่
ฮะ
ว่าข่อยมาลักค่ายมันพี่น้องเจ้าได้ อ่า
โอ้ยบ่งามก็บ่อยากเข้าบันไดหรอก
มา
มามามาทางหนึ่งสองสาม
อย่าเว่าเลี้ยงงามมันมันกระทบไปเถอะเด้
อ่ะทายให้
เดี๋ยวกำลังไกล
ทายให้ก่อนทาย
อ่ามา
อันหนึ่
ให้ก่อน
อย่าอ่านมาอย่าอ่าน
ง
คร
มา
สอั
บ
งสาม
อ่านั่น
อันนี้พี่ยังพี่เขากองน้ำอ่ะ
พยายามมาเด้อ
หนึ่งสองสาม
ครับ นั่นเอาร่วมญาติมันมันนี่ถามผู้ใดเป็นพี่พี่ใหญ่หมู่บัดนี่
เอื้อยนี่ล่ะ
โอ้ เป็นพี่ใหญ่ผู้ใดร้องมาบัดนี้
นี่เด้
ผู้นี้ร้อง ผู้นี้เรียกบัดนี้
อันผู้นี้นั่นเป็นเป็นญาติเป็นลูกแม่ป้าใหญ่
อ๋อ ผู้ผู้ผู้พี่ใหญ่เนี่ยซื้อหยัง
ซื้อแก้ว
แก้วผู้นี้เด้อครับ
ชื่อสอน
อ่าแก้วสอนมันนี่มนแค้นซื้อมีแต่คนทั้งเบิด
สี่จ้ะผู้หนึงนั่นเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่กับแฟนอยู่บันดาลจ้ะ
ผู้ นี่บันลานอ๋อเอออนุอนุญาตใส่
อยู่บันดาลผู้นั้นเป็นแม่ค้า
ถอดเสื้อเป็นแม่ค้า
อะไรเด้ออะไรเด้อ
จ้ะเป็นแม่ค้าตลาด
อืมนั่นนั่น แล้วพี่ๆน้องๆทั้งหมดมีผู้หญิงจะคนผู้ชายจะคนไหนถาม
ผู้หญิงสาม
กุญแจรถไม่ให้ไปแล้วนะ
ผู้หญิง
ผู้ชายแม่นแต่เขาเพชรแม่นแต่มนแค้น
มีแต่มนแค้น โอ้ย
ผู้เดียวผู้เดียว
สลอเสียงดีก็มู่มันเนี่ย
แม่น
ผู้นี้ก็เสียงดี
อันนี้เอื้อยก็เสียงดีอยู่แต่ว่ามันดีคนละอย่าง
แล้ว ดีแบบไหน
ป้อยด
ดีแบบ
ี เอาไม่หายไปเลยเด็ก
ดีแบบจะไปผัวสิ
ไม่หายไปเลย
แมน
ไม่หายไปเลยเด็กกุญแจน่ะ
เอ้ยเนาะอันพ่อแม่เราไปตะลุละสิ
กุญแจตุ๊กตาน่ะ
อันแม่นั่นยังค่ะแม่ยังอยู่น้ำหนองทรายพุ่นล่ะอยู่บุรพาพุ่นล่ะ
ยังอยู่บ่ อ๋อ
กลับไปไปมามา
อืมเอานั่งนั่งกันจะเฝ้าหนีด้วยไหลให้คุยจะหน่อยนะ
เฮ้ยมันหลุดแฟ้มหมดเลยนี่
เออแมน
มันยังมีแต่พุ่นน้อยๆ
เอ
หล่นแฟ้มพอดี
อ มันบ่ได้มาประกวดคุณได้เลยเขาคุยกันธรรมดา
วันวันพระวันหยังนี่แม่ก็มาอยู่จ้ะมานอนนำอยู่
อ๋อนอนลำอยู่เสียเราเราเรามานี่ดูเลยปะ
เจอเจอกันทุกวันพระ
อันมันมันแฟน
กะ กะบ่บ่ค่อยมาดอกค่ะเพราะว่าเวียกงานเขามันหลาย
อืมแมนอยู่แมนอยู่ดอกแมนอยู่แม่แม่นี่เฒ่าปานใดจักปี
แม่อายุเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้สมพรอยู่แล้วเพราะ
แต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่
พอไปตลอดเลยไป
พอไปอุ้ยบ่แม่นสิบเอ็ดปีแล้วบ่
ห่วยมันก็ส่งเฝ้าแท้
ฝ่าวอยู่
ไปได้สิบเอ็ดปีแล้วเด้
โอ
ฝ่าแบบบ่สั่งไผ้เลย
เฝ้าแสดงว่าไปดีอยู่เนี่ยเนี่ยคันบ่
อันความลูกชายสิดังนั่นล่ะ
ฝ่าแบบบ่สั่งไผ
อืม โอ้เนาะแต่ละตัวศาสตร์เพราะว่าให้ได้เห็นลูกชายชื่อเสียงปุ้งปังมันให้ก็ใคร เออ
พึ่ง
เลยพากันเฮ็ดให้เฮ็ดสวนบ่ซุ่มมันเฮ็ด
เฮ็ดเบิดทุแนวให้สวนนาเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดหน้าอยู่ติ เอาเฮ็ดหน้าจังมันผู้ดีแท้
เอา ก็เฮ็ดนาแบบผู้ดี
เฮ็ดหน้าว่ามันจะได้เห็นเขาเจ้าดับหน้าอยู่แม่นบ่
แบบนี้นะคุยกันได้นานเลย
เอาอีหลีตัวละ
คุยกันนานเลย
แต่ว่าอนุญาตแล้วซุ่มเจ้าสามคนนี่
เฮ็ดค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ซุ่มเจ้าสามคนนี่ใส่บัตรประจำตัวใบเดียวก็พอ
คือกันบ่มันใส่เดียวกันบ่
คือกัน คือกันเหมือนแหม พี่น้องเด้อพยายามบ้านเกิดของมนต์แคนแก่นคูน ที่สาวไม่ได้เอื้อยเล่าละอยู่นี่ก็ได้กะ
มากับพ่อแต่เอื้อยนี่แหละ
เออเว้าน่วงหัวมวนกันธรรมดานี่ล่ะพี่ๆน้องๆกันคนเฮามาหากันกะคุยกันจังซี่ล่ะ แฟนคลับเนี่ยถามใช่ได้เลยเนี่ยอยู่ในนั่นไปเนี่
ไผถาม
ยไปยามบ้านมนต์แคนเนี่ยเรา
ที่ถามมาไผถาม
เบิ่งอยู่ในเพจ
ผู้ใดครับผู้ใดถาม
เบิ่งอยู่ในเพจสิฮู้แล้วผมสิลงผมสิลงมานี่ผมจะอ่านมึงหมด ตอบคอมเมนต์น่ะเขาจะถามมาทักมาเลย
อันว่าอยู่นี่ข่อยมักส่งผมเจ้าแห้งๆ
บ่เบิ่ง
ข่อยคิดว่าเอลวิสเลยตอนนี้
เฮ็ดจังซี่เพราะยังแต่เฮ็ดให้คนทวงก็เลย ไม่พูดอะไรเฮ็ดคือผมนะ
อันได้ลูกได้เต้าจักคน
ข่อยบ่ทวงแต่ข่อยย่อง
เอาได้ลูกสามพะนะ
บ่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดแล้ว
เออไอ้นี่เป็นสอนหนังสือหลายปีแล้ว
อันนะสัมผัสแนว
ลูกสาวนี่ลูกเมียแมันบ่
อืม
ลูกเจ้าปะเจ้าปะอ่าฮะ
ลูกคนที่เท่าใด นี่คนที่เท่าใด
เพราะว่า
ฮะ
อัน
คือสิบ่มีดอกนะเจ้าของ
ผู้อยู่เอียงก็ลูกผู้อยู่กับน้องบัวลำพูหรือว่าผู้อยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ อยู่คำตะกาไอ้นี่ โอ้ยเราว่าไปทั่วที่ทั่วแดน คนเลยสิ หลงงงตบตอบไปทั่ว
ไปละเบิ่ง
กลับไปดีเด้อเจ้า
อิหยังก่อซีดีของเพชรพินทองเก่าเขาเบิ่งใน อีหยังหรอนี้ในอีหยังใน YouTube บอกข้อยก็ม่วนอยู่บ่เศร้าเนาะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
อันฟ้อนน่ะนะข่อยมักท่าฟ้อนถึกสนองน่ะนะ
เฮ็ดไปสละย่ามบ่ายย่ามบ่พูดแล้วนพดลฟงลงพุ่น
ว่าเป็นตะเบิงคือหยังเนี่ยเป็นตะเบิงตะเบิง
แม่น
เออเฮ็ดไปย่ามน่ะ
มันน่าจะคือยังคือเก่าเนาะวงนี้เนาะ
ครับครับอืม
มันสิมันสิเป็นหยังคือเก่าแต่น้องผู้ไปกับไปไหม
ก็แม่นอยู่บ่อยากให้คนไปนั่นล่ะคนดังบอกยังไงบ่อยากให้คนดังไปก็สิดังอยู่นั่นน่ะ
เอ๊ะมนมนแค่นี้เราเราเกิดปีใดให้ได้กี่ปีนี้
ห่วยสี่สิบ
สองสองหาหนึ่งหกหรือเปล่า
สี่สิบแปดสี่สิบเก้านี่มีอยู่เด้
พศเกิด
โอ
ประมาณนี้ล่ะ
สี่สิบ้เก้า
สี่สิบเก้าปี
ประมาณปีแล้วเรา
แต่เอื้อยนี่ก็ห้าสิบสี่แล้วนี่
หาที่ที่แล้วบ่โอ้ยัง
แม่นห้าสิบสี่ปีแล้ว
ยังนมแหน่งอยู่ผู้นี้ได้แบบนี้ ฮะ
ห้าสิบสอง
เท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเอ็ดเต็ม
เอามันก็จะขึ้นโดนเสีย
กำลังสิบอกว่าสิบห้านะกำลังสิบอกว่าสิบห้าปี
บ่ คืออายุเจ้าของมันจะขึ้นโดนแต่ว่า
ตามจ่อๆเนาะไล่พ่อสออยู่
ก็มันตื่นเต้นเนาะ
ยัง
เออตื่นเต้นอยู่เลย
นั่ง หมอนั่งขึ้นขึ้นที่ใดเลขเนี่ยกูกูเกิดวันไหน
พอเห็นรถชะลอจอดอยู่หน้าวัดป่าก็ก็ว่าเอารถอีหยังหรือรถไหมไทยบ่
เออเออ
ไหมไทยเคยมาประจำนะมาประจำ
เคยมาจี อยู่บ้านบ้านยังก่อนจี
ศรีเจริญชัย
บ้านศรีเจริญชัย
ม่วงกระสังกะแมนเพราะว่าเพิ่นแยกออกเป็นสองหมู่อันนั้นหมู่เก่านั่นยังยังยังม่วงกระสังเดิมหมู่เก่าอันนี้มาเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่ก็คือศรีเจริญชัยหมู่สิบสี่
โอ้ ครับ สี ครับอืม
ตามจริงก็เป็นม่วงกระสังนั่น
อย่าลืมนะจ๊ะหมื่นสิบสี่นะจ๊ะ
เออเอาพี่น้องพี่น้องเข้าใจเด้อปฏิว่าผมว่าถามเราอยู่บ้านไหนอ่ะนะ
ม่วงกระสังโลด
เออมันขึ้นไอ้ก็เรื่องนกท่าเนาะอันนึง
มันจะง่าย แมนอำเภอเลิงนกทา
ท่าบ่มันนกของหกเด้
คันคันว่าสีเจริญใช่เขาเจ้าบ่ค่อยคุ้นหูดอกต้องว่าม่วงกระชัง
มันม่วงจักเมื่อบ้าน
มองกระช่างที อืม
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ
ใช่ไม่ได้จะ
เอ้า
ไม่รู้ว่า
สวยกว่านี้นะ
สวยเลยสักคน
จะสวยกว่านี้นะ
อันที่มานี่บ่บ่แน่ใจว่าสิเห็นหรือบ่เห็นก็เลยก็สิมาบ่ได้บอกผู้ใดเลย
แต่ว่าก็สรุปแล้วคือบ่เห็นนั่นล่ะค่ะ
มาเลี้ยวนี่กระจอดนี่ปั๊บ
ว่า
นั่นเลย
โลดบ่
เราบ่ค่อยอยู่
จังสั้นแล้วก็แล้ว
ยายมาเที่ยวเรื่องน้องคาแต่มือแล้ว
ก็ยังว่าอ้ายอยู่แต่ไร่แต่นาก็ยังว่า
อ๋อมนมนแค้นถามเราก็เห็นเห็นหน้าบ่
เขาเฮงหน้าหลายล่ะเอ้ย
โอ้ยเรามักจ้ะ
แม่นบ่
เขาเฮงหน้าหลาย
เอาว่าท่านที่เป็นผู้นี่
หน้าหลายเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้ามักหยุดน้ำจังซี่
โอ้โอ้โอ้
มักอยู่ไหนอยู่น่ะ
อืม
บ้านนี้ก็ได้บ้านเฮานี่บ้านใหญ่มาเลย
เดะเดะ
สองร้อยกว่าหลังคานี่แต่เฉพาะหมู่นี่
ได้ผ่านมาทางนี้เทื่ออยู่บ่อ้าย
อืมบ่ได้เข้ามาในครั้งแรกเลย
เจ้านั่นได้จักปี
เฮ้อสิให้นุ่มหรือสิให้เฒ่า
เจ้าเจ้าได้จักขวบ
สิให้นุ่มหรือสิให้เฒ่า
กะเบิ่งจังไดก็คือจังยังคือเก่าอยู่นั่นน่ะ
เจ้าได้จักขวบ
สัดเพาะบาท
เออนั่นแหละข่อยมักมัก
เออนี่ล่ะ
สัดเพาะบาทเนี่ย
อืม
แต่ว่าย่องก็ก็ก็ดีต่อ
เบิ่งจังไดก็คือจังยังคือเก่าอยู่นั่นนะ
ผมนั่นช่องที่หลายเติบแล้วล่ะ
หกสิบ
ว่าอยู่อยู่ของ
ได้เงินผู้เฒ่าไปซะนี่
ไว้ได้จะหลายปีแล้วเด้
โอ้ย
แต่ว่ายังหนุ่มยังอันนี้อยู่ดอกเพราะ
อืม
น่ากินไป
ว่าสิสิแม่นรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของแบบดีเลยล่ะนี่
โอ
ปลื้ม้เด้กระทบใดดารากระทบไหล่ดาราก็เลยบ่ค่อย
ยผมก็ อยู่บ้านบ่มันธรรมดาผมก็เฮ็ด เฮ็ดมันคือกันโอ้เฮ็ดเฮ็ดยาง
หาคำเว้าบ่ถูก
เฮ็ดยางกับตัดปาล์มตัว
เออ
เฮ็ดกอรอเขแลแต่ว่าก็เฮ็ดตามเจ้าของเฮ็ดได้นั่นล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดให้คือจั่งไปเรื่อยๆอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
เอาก็จังว่ามันบ่ได้กรีดยางอะจังมานี่ มันฝนตกว่าเศร้าฝนดีแห้งแต่เด้เลยนี่
ทางนี้แรง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันผู้เป็นพันยานี่ก็คือจังเคยเห็นคุ้นๆหน้าคือจังคนอยู่รอเลิงเฮาดีอย่างนี้นั่นน่ะ
ว่าคนอยู่คนดอก
บ่
อยู่ไสอยู่ไส
เออ นางฟ้าในป่ายางตัว
เออ
บ่
ถามเรื่อยๆให้ของนี่จักหน่อยนะ
เอา เราจะหลงคำตอบพี่ดีเนี่ยถามไปทางบ้านเลยไหม
อืม
คือว่าลูกอยู่หันคือว่าลูกอยู่นี่อยู่นี่ไหม เอาคนที่ว่าเราโอ้นั่นลูกผู้หนึ่งคนที่ไวเลย หลงสุดอ่ะ
เป็นหลงตอบได้สิ
คนละคนตัวที่
อันอันผู้ชายนี่มันผู้ไหน
อันนี้หน้าบ่าว
อ๋อน้าบ่าว
อืมหน้าบ่าวพี่น้องกันนี่ล่ะ
เออ เอ อ ชื่อหยังแม่
ไว้แม่ตัวนั้นแม่ตัว
อันน้องสาวแม่
แม่แม่แม่ มาหนีมาหนีมาหนีเว้ย
รู้จักอยู่บ่รู้จักเพื่อนอยู่บ่มา
โอ้ยมาพี่มาพี่เชิญ
แม่แม่
แน่นี่มาถาม
เชิญเชิญแม่แม่
กระทบไรดารา
เพื่อนแน่นี่
มาพี่มาพี่โอ้ยมาคุยกับลูกกับหลานเนี่ยเนี่ย
โทรทัศน์
ไหว
คนดังของเพชรพินทองตัวมามา
ผู้ใดก่อน
เป็นน้องสาวของแม่
เนาะ
น้องสาวของแม
น้องแม่มนแคน
่ เออเท่าไหร่เลยอายุมันเนี่ย
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกสิมานี่ล่ะ
เขาสาธุ สาธุเด้อยังแข็งแรงอยู่เออที่พอยังบ่
บ่
เอาไปเลยจี
ไป
มาเฝ้าแท้
ไปได้สามสิบสามปีค่ะแม่
โอ้ย
เพราะว่าลูกสาวมาก็ได้เดือนเดียว
เออ มีแต่ผู้เฝ้าเฝ้าดิแม่
เออ
เออก็กินข้าวแซ่บสุขภาพเฮ้อ
เพิ่นก็ไปหาเอาใหม่ เพิ่นไปหาเอาใหม่
เอา
ประเทศใหม่พุ่นประเทศเบื้องล่าง
มันเขาเขาในอีกมิติหนึ่งที
อืม
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่แม่เออกินข้าวแซ่บนอนหลับ
บ่แข็งแรงดอก
อันโทรศัพท์เขาอยู่ใส่
เป็นบ่เบาหวาน
ถ่ายรูปแล้วบ่
เป็น
เอา
ให้เล่าเนี่ย
เนี่ย
หลายๆแบบ
ว่ามันสิว่ามันสิว่าว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอกว่าเดี๋ยวมันยังเป็นเบาหวานอยู่
ถ่ายไว้ เฮาสั่งตั้งแต่ตอนงานบุญอันไหมไทยนั่นอะไรถ่ายสองทานหมู่
มันต้องมีเนาะโลก
เขาเอิ้นโรค
ยากหลาย
บ่โลกแนวหนึ่งก็ต้องโลกแนว
เออ
อันผู้หนึงอะมาพี่แน่มาพี่แน่ญาติ
หนึ่ง
เขาเอิ้นโรคยังโรคกัน
ไหมไทยกัน
เนี่ยไม่ได้
ฮอตฮิต
เออ
อืมฮอตฮิตกัน
โลกคนแก่
โรคคนแก่
แม่น
อ่า
ต้องหุ่นกระจ่อง
ก็ดีแล้วก็มีลูกมีหลานอยู่นำใกล้ๆเลยสำบายใจเนาะแม่เนาะ
เออ พออยู่น้ำลูกน้ำหลานล่ะกำลังใจ
อืมนั่นตัว
ไทยไปจอยเรื่องอะไรแบบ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 
ก็เป็นกำลังใจเป็น
อันเว้าให้ฟังแน่เพิ่นเป็นไผ
ลมโพลมไส้ เฮ้อ
อ้วนโพด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
แม่
คนเป็นตลกไงหนาเนี่ย
ใหญ่หนาย่านเป็นตลก
โอ้
เกี่ยวกับ
ยแม่ละเบิ่งอยู่
เดี๋ยวกับเพชรพินทองเลยกี่แม่
เอ
นั่น้ละ
ย
บ่เฒ่าจะเพชร
ผมก็
แม่นั่นเป็นอันอุ้มหลานเนาะนี่
ได้บ่
เอา
อุ้มหลานน้อยๆนี่ไปนั่งเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
ไปนั่งเบิ่งยามมื้อเช้าพากันกินนั่นกินนี่แม่นั่น
เจ้าก็มายืนทายทั้งหนาที่เนี่ยขอ้งพี่
เอ ยเนาะเนาะเนาะผมก็
เออโอ้
บ่เคยมากอะผ่านมากอะเลยปะ
ย
ไปแวะบ้านมนแค้นกันนะบ้านเกิดเจ้าอยู่ไสก็บ่เลยแวะมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะ
อยู่น้ำกันล่ะกับนาง
เออเจ้ามาซาด
หลานน้อยๆจังสิยายอุ้มไปเบิ่งเพิ่นนะ
ครอบครัวอบอุ่นมันหลายคน
อยู่ใน ตลาดบางแค
แมน
มีพี่มีน้องอยู่นำกันอบอุ่นเสียได้ครับ
แมนอยู่ใกล้ๆกันนี่หยังิก็เอิ่นใส่กัน
เออแม่นเบ ด สายนี่ล่ะ
อืมอืม
เอื้อยน้องนั่นล่ะญาติพี่น้องกับ
แม่นครับแม่น
แม่นค่ะ
แมนจ้ะ
แม่น
ค่ะ
มันมาสิอุ่นอบอุ่นแห้งยังวะครับ
แต่ว่านี่
อบอุ่นอยู่
อันเสียไปครึ่งหนึ่งเนี่ยไปไปดำหน้าพ้นแค้นน่ะล่ะ
แม่ละมักกระดอ
โอ้ยสาธุสาธุแม่
แม่ม่วน
แม่นค่ะกำลัง
ตอน
น้ำแต่เยอะที
แต่ว่าหน้าอยู่อยู่ไกลเติบอยู่หน้าไกลนี่แล้วแล้ว
เออ เออ
หน้าอยู่ตำบลคำไผ่พุ่นล่ะ
คุณอยู่อยู่คำไผ่คุณ
เฮ็ดหน้าวานหรือหน้าดำ
หน้าดำ
เออนั่น
หน้าดำหน้าวานแล
คัน้เฮ็ดหน้าวานสารเคมีมันต่างหากเด้
ว
อืมอันนั้นดำก็ดี
หน้าวานบ่ได้ฉีดดอก
เออ
ทางนี่บ่ฉีดยา
อันนี้พี่พี่น้องเด้ออันนี้แม่น้องน้องแม่ของมนแคนเด้อเนี่ยเนี่ยน้องน้องสาวของ
น้องสาวของแม่
ของแม่มนแคนแม่ซื้อหยัง
จ้า
ยายบุญโฮมบัวแก้ว
บุญโฮมบัวแก้ว เออ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับ
อันซุ่มซุ่มเฮานามสกุลหยัง
อ่ะก็ขึ้นน้ำผัวแล้วเอื่อยนี่กะ
แต่ก่อนบ่อ่านขอนมนต์แคน
บุญคำจุน
คำจุนจ้ะ
เอาคือเนาะ
บุญคำบุญ
ก็ดีแต่เนาะ
นามสกุลนี่มันดีแต่
จุนเนาะดีตัว
บุญคำจุนมันแหม่
เออ บุญคำบุญสู้เนาะ
โอ้แม่น
ตอนนี้ก็ขึ้นนามสกุลน้ำ
บุญคำบุญสู้ตัว
แม่นี่จังบุญโฮมบัว
แฟนละล่ะ
แม่นอยู่เฮาก็เอาต่างคนมีครอบครัวมันต้องเอาน้ำแฟนน้ำ
แก้ว
แมน
หยังนั่นล่ะอ่า
ลองบ่ขึ้นน้ำเขาเบิ่งที่
ผู้ผู้นี้บอกคันมีแฟนก็สิให้แฟนมาขึ้นนามสกุลนำ
แม่นบ่
บุญคำจุน
เบื่อมันจะคำจะจุนกันดิ
มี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 ผู้นี้กับกับมนแคนค่ะยังใส่บุญคำจุนอยู่
โอ้บุญคำจุนอยู่ที่
หัตถลินก็ใส่
ค่ะมีมี
เนี่ยเจ้าบ่ได้ใส่น้ำสามีบ่
บุญคำจุน
แม่หนูกับท่านได้ใส่ค่ะ
ก็สิให้สามีสิให้สามีคันมีสามีสิให้สามีมาใส่บุญกับจุนนำ
เอาเจ้าวันมีสามีที่นั่น
บ่มีแล้วตะโละออก
เนี่ยสาวโสดนะ
ฮะ
โละแล้ว
โละแล้ว
อืม
อาปะโท กระเทียมผูกนะ มาหลายหลายจะโอมือไหมลูก
โละแล้ว
มาถ้าขี่รถเมื่อก็เว้ากันม่วนๆเด้อจ้า
เออมันจะฆ่าข้อเด้อลูกเด้อมันจะฆ่าข้อเด้อเออเอา
โอ้ยนอกจากไม่เด่นตัวจริงคักเนาะ
อีพีนี่นี่ อีพีนี่นี่อีพีสำคัญ
ตะกี้ก็ ยังหนุ่มอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังหล่ออยู่
แบบบ่ได้เตรียมการนะ
โอ้ยน่ะสาธุ
เออนี่อัน
ว่าเฒ่า
ตะกี้ก็หล่อได้
บ่ทันได้เฒ่าก็ยังว่าเบิ่งล่ะบ่ทันได้เฒ่าได้หยังยัง
เด้อเออบ่เฒ่าเราบ่เฒ่าเลย
เอาแม่นบอกเหรอ
ก็หลายปีอยู่แม่นผ่านมาเบิ่ง
คือเก่าอยู่
โอ้ยสมพรแม่เอ้ยสมพร
ตะกี้นั่นอืม
ละคร
ลูกสาวหนูน่ะมักเบิ่งอันแยมยโสมักเบิ่งตั้งตั้งแต่กี้น่ะ
ละครก็ได้เบิ่งเด้อ ละครเจ้านะ
ขอนอ
เบิ่งละคร
มักเบิ่งใส่ส่งค้าบ้านนะติ
ละครก็ติดตาม ละครเรื่องหนังไอ้ไอ้ซีรีส์ไอ้หนังไอ้
หนังหนัง เมียเอ้ยผัวนี่แต่งดอกกับเจ้าบ่ได้แต่งดอกกลับมาย่ำ
กับพ่อ
ผู้ชมก่อนเนาะ ผู้ชมก่อนเนาะ
เอาเราว่าแม่นอีตาขายกุ้งอยู่ได้แม่โอ้แซวแซว
เต้ยไอ้เต้ยจักบาทแน่มะ
โอ้
เออเอาแต่น้อย
ไหนไหน
เอาแฟนจ๋าใบหน้าซาลอนแฟนจ๋าใบหน้าซาลอนใจคอยอ่อนซ้อนไม่วางเว้น
แน่
หัวใจ พี่ติน วันหนึ่งแล้วมันถอยหลังออกหลังออก มือบ่มาแต่ว่าโตยับออก
โตถอยออกถอยออก
โตถอยออกเขาว่าคนมีศีล ท่านผู้ชมเด้อว่าโน่ของมันนี่แหละคนบ้านเฮาทักทายปราศัยกันถามแบบพี่แบบน้องจังซี่แหละครับดีแล้ว ผมมากับมาหา ว่าน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ไปแต่ละแม่เอ้ย
ให้ตัวตุ่มมาดูอยู่เนาะ
คิดฮอดท่านเนาะ
กำลังใจเพื่อนเพื่อนเป่าเมื่อไปหน้า
โบราณ
เออ
ร้านกระเบื้องจอลอยอยู่
ร้านกำลังค่อยตื่น
ร้านกับเบิ้ง
อันนี้คนนี่แหละล่ะคน มันละผู้ให้ลูก
ไปนั่งไปต่อไป
คนนี่แหละผู้ให้มาเอาเนี่ยจริงจริงขนมขนมซื้อขนมโอ
เออเอ
ไม่กลัวลูก
น้ม
้ย
ย
ค่ะ
คะ
ร้านร้านร้านใครให้อมอยู่เนี่ย
เออเคยอุบตัวนะ
ซื้อนมซื้อนมเนาะ
นิ่ง
เป็นพี่น้องกันมันก็หูจักหลานก็ดี
ซื้อนมเด้ อ ซื้อนมซื้อนม ติงติงติงอะติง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 เอ้ยอีหล่าเอ้ย
บุญกฐินนี่มาอีก ได้ยินบ่
บ่ให้ข้าวให้ข้าว
ครับ
บุญกฐินนั่นมาอีกแน่เด้อ
เด้อ เอาเบอร์เพิ่นแน่
มันก็สินเตี้ย
ลอยกระทงพอแล้วหรืองานอย่าหลายบ่งานอังบ่
เออ
ก็มันกำลังพ่อมีไปนั่นแหละครับเขากำลังเปิด
เออ
แม่มันนี่มาหายาย
แต่คนสิหุ่มคักเนาะ
เนาะ นะ
แต่คนสิหุ่มคักคันเพิ่นมา
แม่น
มันก็ย่ำบ้าย่ำบอก็เฮ็ดไป
อัน ผู้เพิ่นผู้เพิ่นมาวัดประจำประจำวัดเฮาเดี๋ยวนี้นั่นแม่นเฒ่าอีหยังภาคหนังเอากาบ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 น่ะ
ไป เอา
พยายาม
ยาว
พ่อใหญ่ยาว
พยายาม
โอ้บ้านแกอยู่ไส
อันอยู่หนองสะโน
มึงท้องมาหนึ่งสิไปยามบ้านมันมือนี่
หนองสะโนบ่ฮื้อหรืออยู่ไสฮื้อ
เออมา
น้ำค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
น้ำยุคปัจจุบันค่ะ
เออ เออ เข้าใจแล้วผู้ที่กินน่ะอันนี้น้ำ
น้ำหยังล่ะ
ว่าจะเฝ้ากินเพิ่นบอกว่าน้ำซื่อๆได้
น้ำดื่ม
เข้าใจคำว่าน้ำไหม
น้ำดื่มค่ะ
น้ำ ดื่มได้
เป็นเอา เออน้ำเย็นไหมขอบคุณเด้อขอบคุณสำหรับน้ำดื่มครับเออนั่นเอา
น้ำดื่มค่ะ
ไฟลูกไฟสิไหมไฟสิ
โอ้ยเห็นพี่เห็นน้องอยู่หลายสิกะปลื้มใจน้ำซ้ำ
เอาแบบเอาแบบจับจูดเลยนะอายเนาะเจ้า ยินบ่
นั่นดีใจน้ำ
มาหาน่ะเอาแบบจับจูดเอาเสื้อผ้า
คือผมบ่อยากจัดฉาก ผมไปเห็นเขาทายหลายๆคนนั่นจัดฉากต้อนรับกันอย่างสิผมมันมันมันบ่ธรรมศาสตร์เลย
อันเปิดด้นหรอบ่พี่ Channel นี่
ได้คนดังคนดัง
ยายเอ้ยสวัสดีครับ
ไป
เอ้ยไปขายหยัง
นี่นี่นี่แฟนคลับเซอร์ไพรส์ตลอด
เฮ้ยขายน้ำบ้านคอยเบิ่งอยู่แล้วไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้นั่น
เออ เฮ้อ
เป็นไรเราไปเยี่ยมควายมือเนี่ย
เออ
เออไอ้
มันนี่สิมาย่ำเจ้าเรียกว่าเนี่ยมื้อนี้
แม่นมาเยี่ยม
ไปของหวานอย่าไปมันจะสองถ้วยกัน
ไปพี่น้องของหวานนะจ๊ะขายหวานขายข้าวปุ้น
เออ
ลูกพี่ลูกน้อง
ขายมีกะทิ
โอ้ยน้อง
ยายไว
ลูกน้องกัน
รถด่วนนะนี่
ฮะ
เออ
ยายไวรถด่วน
โอ้นั่น
ยายไปรถด่วน
แม่ไม่รถด่วน
ด่วนแต่ว่าซ่า
ยาย ยายไว้รถด่วน
เออ
เออซื้อร้านแล้วนั่น
เอา
คือร้านเหล้าเล่าก็ยังหนุ่มรอกว่าเก่า
ยายไปรถด่วน
ก็จังหวะเนี่ย
เอาแล้วพุทธ
เอ้ยก็รอน่ะเนอกคนรอ
นี่แหละบัดนี้ได้อุดหนุนล่ะ เอ๊ะมาสั่งสเวตล้อมดีเถอะ
คนรอกันยังว่ายากได้สิพ่อ
มาเบิ่งมาที่ละเป็นไผผู้ใดจะว่าผู้ใดจะว่า
ให้ไม่ แต่เราก็ยัง
มา
พี่น้อง
เอา
เบิ่งคนรอ
ผมเองสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้ง
นี่ซื้อมาดีแต่ว่าเห็นคนจริง
เอา ซุปเฮา
ตัวเป็นเป็น
ซุปเฮาจะได้มาหนาคือกัน ผู้ใดมากอะไร
นี่ละคนคนมา
โอ
คนไปคนมามันก็คือกัน
นานาคนไป้ไผ่
ตกคงตกคงหนากว้างหนากว้างมัดนี่แม่
คน เออหน้าใหญ่กับหน้าใหญ่คือกันนะ
หนาใหญ่หนาใหญ่
โอ้ยเนาะ
แปลงกันช่วงนี้
เอาพวกนี้กันนี่แหละไอ้พวกนี้กันนี่แหละ
ใครจังหวะนี่แหละมา
ทุกพยางกับพวกนี้กัน
นี่เด้ ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่กับนางเฮี้ยงข้างไม่ใหญ่ก็ดี้นี่
มาหากัน โอ ยเนาะเอาอีกเทีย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 
หางเครื่องหางเครื่องพวกนี้เลย
จังหวะ ซุ่มหนากว้างมาหากันหมดเลย
หางเครื่องหางเครื่องไหมไทยเลยหางเครื่องไหมไทย
ใส่
นี่
ได้
เนี่ย
เออ
บ้านนั่นสินั่นนี่
ว้าย
โอ้ยอยากเห็นเด้
วัดได้อีหยังขึ้นขึ้นโลดได้แม่
เอาว่าสันติ
เออ
โอ้นอนอนอ
แม่ก็ยังมักมวนอยู่สิตายก็จ้ามัน
ใจสู่เนาะแม่เนาะม้วนไป เออคนเฮาจะไปอยู่โศกอยู่เศร้า
นั่นละต่อชีวิตตัวสันดอก
แม่นสิเป็นโรคเป็นภัยก็สร้างหัวว่าจะลุกขึ้นย้อน
เป็นโลกก็ตาม
นรงค์มา
ย้อนอย่างเดียว
โลกก็อยู่ส่วนโลก
อยากเห็นนรงค์ท่องเสือมาหา
อืม
เฮาแก่แล้วก็อยู่ส่วนเฮาแก่เฮากับมักมวนเนาะ
เลยนะ
สิไปหานางเสานางโศกอย่างเนาะ
อืมแมนแมนแมน
ฮอดมือตายมันก็มามาทุกผู้ใดก็ได้
โอ้ยหอดมือตายมันตายเองมันดอก
ถ้าลางคนทุกข์หลายว่าเจ้าของนะโอ้ยเศร้าน้ำโลก
คดงอติ
โอ้ยจะไปเฮ็ดปานนั้น
คดงอน้ำโลกน้ำไผ่ติ
เอ้ยคาดสิบ่ตายมันก็บ่ตายดอกคาดสิยั่งมันก็ยั่งทอนล่ะ
แมน
มีน้องเอ้
เฮ็ดไป
ความยากเป็นคนนี่ให้มวนซะ
ยเบิ่งนาล่าเด้อมีน้อง
แม่นแม่นแม่เอ้ยแม่นแม่น
แมน ตายไปแล้วมันบ่ฮู้จักดอกเนาะ
ฟ้อนขึ้นมาก็มีแต่หัวกะโหลกแล้วล่ะ
แล้วแต่ แมน กับแขวกากสากติกับกระดูกเนาะ
แล้วสันตัวเออ
แม่บอก
คือเว้าดีได้
แม่งล่ะน่ะ
ของหวานเย็นค่ะ
หวานจิ โอ้ห่วยห่วยสาธุเด้อ โอ้ยมันหนามนคือผู้ตื่น
ลงเลย
ผู้กินผู้กินกับผู้กิน หน้ามนมันหนาซ้ำเขิงนี่
มันนี่มีแตะบัวอันจะกินไหน
เออผู้อันจะกินสิ
มีแต่บัวอันจะกิน
อุปูอีปีอุปูอีปีอยู่
ฟังเลยมีแต่ผู้อันจะกินได้ไหน ผู้สั่ง
บ่ได้ว่ามีนะบ่ได้ว่ามี
เออ เออ
อันจะกิน
ผู้อันจะกิน
อันจะ
ผู้สั่งกันนับบางคนเนี่ย คือสั่งหวานนะ โอ้ยพี่น้องไปเอ่ยแฟนเพลงเอ่ยครับ
จากเยอะ
มาตกบ้านพี่บ้านน้องแล้วมวนกันตัว
ม่วน
เออบ้านมนเคนนี่แล้วบ้านศิลปินน่ะ
มาพ้อมาเห็นกันม่วน
อ่าผู้ที่เบิ่งเด้อเข้ามา เบิ่งซะกันมาเบิ่งคนหน้ากว้างมาหากันนะ
หายากตัวสิมาพ้อกัน
หล่นจอเลยเนาะอ้ายเนาะหล่นจอเลย
เฮ้ย หล่นจอเลย
หล่นจอ
ขันยานขัน
เต็มจอแล้ว
ขันยานน้ำก้นกันไปเนี่ยเขาว่าไปขายเขียงหมดเลย ว่าแบกเขียงไปขายนะ
ไปไปน้ำกันแล้วเขาว่าข้าเป็นข้วยสื่อคอนโมมาซะ
บ้า
เออ
เอา
เออ
เออแมน
แม่นตัว
เขาว่าข้วย
เอา
เป็นหยังก็ราคาดีเบิด
สื่อคอน
วัน
คันใหญ่
วันเมืองเลขทะเบียนรถเราเด้อ
เออ
ลองชิมมันก็คือเป็นแต่แซ่บจ้ะ
ใหญ่ก็ใหญ่เบิดคุอย่างร่างกายสุขภาพแข็งแรงใหญ่เบ
โอ้ยแม่เอ้ย
แกไว้รถด่วนแซ่บทุกอย่าง
ิด คนดังก็ต้องดัง
เออฝากสื่อในเด้อนางมืออื่นมืออื่น
โอ้แซ่บหอม หอมเลย
แม่นบ่แซ่บบ่
หอมแม่เอ้ยหอม
บ้านนี้
แม่นหอมนม
แต่เนี่ยมีมีแต่เงี้ยว่านี่แหละ
แม่นหอมนมนมแมวหรือนมนมนมเจ้า
ที่สดฉันไม่ได้ใส่นมแมว ใส่นม
บ่ แม่นหอมนมแมวหรือหอมนมเจ้าเลย
มวนจึง เขาละมาจริง
กินข้าว กินข้าว
หอมแตงเออบ่ แซ่บ
หัวเว้ยข้าวบาปแล้ว
อืมหอมแซ่บดีตัวแซ่บแซ่บเลย
ฮักกะยาฮักกะเมียนเขาเขาพอดีมันมาจอดรถ้
โอ ย
ฮะ โอ้ยมันก็มาแต่บ้านเพิ่นเพิ่นมายา
เอา เอา นี่
นี่
โอ้ยบอย
กินและจ้า
เจ้ากินได้อ้าย
แม่ แม่เอา
เอ้ย
แบบว่าหวานเอาหวานบ่เราจะกินหลายเด้
สดให้นะ หวาน
ย่ามแรก
บ่หวาน
สาธุ
เห็นเราไปหักหน่อไม้อยู่ให้ปานแล้วนั่น
ไปใส่ก็มีแต่คนนิยมชมชอบเด้อ
เอา อักซอง
อันนี้ วางอยู่ เป็น เอฟ ซี เนาะ
ที่น้องไม่ออกดีดีเลย
ที่หยัง
เดี๋ยวนี้มันนั่นมันเหี่ยวไปแล้ว
มันเหี่ยวปะเนี่ย
คนหรือหน่อไม้
บ่บ่มีผู้กิน
คนหรือหน่อไม้
ปีนี้ก็ด้นละบ่
ผมก็มาแวะ
เออน่าบ่คือไปเห็นเนาะ
สองสามปี
ให้พี่น้องเห็นบ้านเกิดบ้านหยังแล้วก็หัวจักถามพี่ถามน้อง
เบิ่งประจำเด้
โอ้ยสมดี
เมื่อนี้ยี่เท่าใด
เบิ่งและกะมวนเด้
ยี่สิบสี่
คันเห็นโตแล้วมันจะได้คุยกันอีกแบบนึงถามรายละเอียดนะ
ยี่สิบสี่บ่น้ำเฮา
ชุดนึงที่ว่าคือฟังเนาะผมไปส่งหมูหน่อยไง หมูหน่อยสองตัวใส่เข่งกลมๆไหมใส่หลักหม้อไส้นะเดี๋ยวใส่กระทั่งกันเนี่ย ขี่ไปกลางทางแม่เอ้ยหมูโดดลงจากเข่งมัน
ว้ายเนาะ
คุ้มอยู่ในป่าผู้เดียว
เฮ็ดจังได๋คือได้มันบาดนี้
โอ้ยเจ้าของที่ตายก้อนหมูเนาะมันมีหมูก็เลยหันเนาะหมูหน่อยพ่อเลยหันหันนี่แม่
อืม หันแหล้วมันแฮงแล่นหันซ้ำนี่เนาะ
มันโดดออกกัน มันตะไคร่ไปหลุมเนี่ย
สร้างไรกุดใด
โอ้ยอีบอยทั้งหูทั้งหูทั้งอย่างหัวทั้งเมีย กูเฮ็ดอีหยัง
หมูหลอดมันแลนหันกระดอก
มันเล่นหันก็รอดเนาะ
ว้าว ไม่หนีตายเนาะ
หมู
ปลาละเมาะเนี่ย
หมูโดดออกจากย่างมันมีกระย่าง
ปลาละเมาะคือสิมุนอุ้ยปุย
อืม
โอ้แม่
แกพี่น้องคัดวงน้องของมวลเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นี่นี่นี่พวกหนาใหญ่
นะครับ จำเป็นแล้วแนวตัวมันหนาใหญ่ เฮ็ดจังได๋จะสิได้หนาน้อยจังเขา แนวมันเป็นแต่เขามูนเมมันผ้าปิ่นเด้
โอ้ย
จักว่าก็เป็นอย่างจังไงเปปานนี้จังวะ
โอ้ย
อีพี่นี่สิได้ขึ้น ซื้อมาจังได
ไปก่อน
ซุ่มนายไง
หนากว้าง
ซุ่มนายกวาง
หนากว้าง
นี่ละจังเบิ่งถนัด หน้าน้อยมันเบิ่งบ่ถนัด
แล้วมันจัง มัน
ได้ที่
บ่ชัดบ่เจน
มันจังจื้อกัน
หน้าน้อยเออนี่จำกันง่าย
เออมันจังจื้อกันง่าย
เออ
ยังมายาน้องก้นกันไปเนี่ยซ้ำแบกเขียงไปขายยังมา
ไม่
เพ้อเวอร์เพ้อเวอร์เนี่ย
ย่างไปแล้วมันเขาจะวันมุเจ้าเป็นเอื่อยกับน้อง
ได้เด็กมา
วัดประจำโตใส่ใบเดียวพอแล้วเลยยังวะ
วัดไปวัดมา
พี่ดอก พี่น้องซุ้มเพิ่งอยู่เนี่ยก็โกดให้แน่ได้
กันพอดซักบ่ตายก็บ่ปานนี้
เออก็สิแม่นใช่ป่ะ โอ้มือเป็นมือไปงานพรศักดิ์โอ้จนตื่นเนาะ
อืม
ไปคารวะศพแม่แม่
อืม
อยู่ดีๆไฟบึบวับบึบวับมัน
อุ้ย
ย่องเว้นเลย
บอก
มันจะไปไปของสายไฟเพิ่นบอก
ฮือของจังเลย
มือบาบมือบาบ
เนาะ
เออผมบอก
ไปทางคุณเขาเจ้าหนาใหญ่ก็ทางผีอยู่ไป
มันก็เป็นบางส่วน ก็บ่ได้หาบขึ้นอยู่นี่นะ
หาเพิ่นบอก
เกิดว่าท่าน
เออคือ
ว่าจะไปเกาหลีกับไปประเทศ
มวนพวกนี้มันมวนนี้
อืมมากมวน
อายังว่าไปใส่ก็ยัยไปโศกไปเศร้าก็ยังว่า
เออแม่นบ่โศกบ่เศร้าดอก
ว่าอุ้มมาข่อยบ่ได้โซ่แล้วจังว่าบ่เรียนตู้รู้ติหลีอยู่แล้วพี่ปากก็ตูกับ
เออ
ไปไสแม่ก็บ่โศกบ่เศร้าแม่นี่ม่วน
บ่
พี่น้องครับมามวนมายินกับบ้านไอ้
อัน
พี่น้องบ้านมนแคนแก่นคุณเด้
เอาอันโทรศัพท์คุณมาอยู่บ่
ไม่ได้มาอยู่บ้าน
อ
บ่
โน่นฉันลืม
บันยาย
เออบ้านยายนะ
ฉันอยู่บ้าน
ใช่กูเด้อบัดนี้เด้อเออไป
ครับก็ พี่พี่น้องๆเพิ่นนั่นละ
ให้ผู้นาน้อยๆทายน้ำแน่
มา
อันนี้มานี่มามา
มันมานั่งคนข้าง
มาเลยนะ น้อย
มาแม่นั่น
เอา
เฮ้ยยัง
หลายเครื่อง
คุยกันดีๆก็ได้บ่ต้องดึงใส่หรอก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวนั่งนี่นั่งนี่เออ
มานั่งเคียงข้างโลดเฮา
ผู้นาให้ผู้นาน้อยๆทาย
อืม อืมเอา
เพิ่นเมื่อเพิ่นกลับเราบ่ได้เคียงดอก
ยิ้มได้นะ
คุณผ้าวัฒนาเงาเอายิงแขวเนี่ยเป๊ปซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบหน้าเขากัน
เป๊ปซี่ เจ้าอัตภาพข่อยหัว อันนี้ผมให้ซื้อๆได้เนี่ยเด้อเจ้า อันนี้กินเบิดนี่ซื้อๆเนี่ย
มืออ่อนมือหวานมาเลย
พ่อแม่น
หนักของ
กินกินกับน้ำห้อนนี่ข้างละหนึ่งช้อนชา
เอาคือบ่หอมได้
เอาก็มันยังว่าสมุนไพรนะมายาอีหลีที่ว่ามันยานั่นเลย
อ๋อแม่น
นี่ใครมันเขาขายน้ำตลาดขายมันขายขายนี่เขาขายหาร้อย
ตัวนี้นะ
แมนแต่ผมผมแถมนี่ซื้อแถมตัวนี้ซื้อ
อ๋ออันนี้เบอร์อ้ายป่ะ
แมนเออแมน
ละละอันนี้ดีคือหยัง
อันนี้ก็คือยาตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ
ตัวนี้มันตัวนี้มันบรรจุแล้ว
อื
เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลกินกับน้ำเย็นธรรมดา
ม
อันนี้มัน
เป็นแคปเป็น
กินครั้งละกี่
มีมัน
แคปซูล
มัน
เม็ด
มันกินง่ายอะ
มันจะมีรายละเอียดอันนี้กินกับน้ำร้อนมันสิเป็นกระตุ้นหัวยาซื่อๆดีเร็ว
วันละหนึ่งแคปซูลวันละสองครั้งเช้าเย็น
ยาผมนี่ผมเศร้าสุกคน
สาธุแม่แม่เนาะน้องสิได้ดีเลยเนาะ
คันคันดีก็บอกว่าดีคันบ่ดีก็ว่าบ่ดียาผม
อืม
บ่อีตัว
อันดีก็ดีไปเลย
แม่นแต่มันก็สิเป็น
ให้คลั่มอยู่บ่คลั่มแบบใดนี่คลั่มอาหารน่ะ
อาหารการกิน
ก็หากันกินกันแล้วตั้งแต่ผู้ที่ผิดแม่คือบางคนมัน
บ่
มันผิดบ่คือกันได้ธาตุบ่คือกัน
โอ้
บางคนก็ผิดอันนึงบางคนก็ผิดหนึ่งกินน้ำกันกับผู้นึงผิดผู้นึงบ่ผิดก็มีจ้ะแต่ที่แน่ๆ
อืม
แล้วแต่ไฟถาดให้มัน
ก็คือเรา แอลกอฮอล์อย่ากินเด็ดขาด
แอลกอฮอล์พิษดิ
ผิดเพราะว่ามันสิไปลบยาเป็นศูนย์เบิด
อืม
เออเอาไปอ่านเด้ออ่านประกอบกัน
อืมเอาไปถ้าอ่าน
เออเอา
ถ้ามีผู้เป็น
อ่า ครับพี่น้องครับมาพ้องน้องห้องวนกับอ่าพี่ๆน้องๆของมนต์แคนแก่นคูนเด้อบัดนี้ก็สิ อ่าลาพี่ลาน้องเมื่อพี่น้องซุ่มเบิ่งเด้อก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่
อืมมีแต่พูดตึงๆ
อ่า สิมื้ออื่นก็สิพาพี่พาน้องคนละขึ้นรถไปหายามหลายผู้หลายคนอยู่อ่าตระกูลนี่ตระกูลหนาใหญ่ ผู้มายามกันหนาใหญ่
บ่ฮอดนี่อายเลยว่า
สุกหัวหากันหลงจักไผเป็นไผบาด
บ่ฮอดที่ผู้ขานาหน่อยว่าติ
มาหอทีผู้ขาแล้วนะ
ว่ามันหนาใหญ่มาแต่พูดบัดมานี่หนาน้อยเซ็ตกูนี่ แล้วบางจังบักอือนะฮะละคน
มีโยน
แม่ออกข้างนั่นข้างนี้ติ
ครับ ครับพี่น้องครับกับสุขภาพดีจงเป็นของพี่ของน้องสุขสุขคนเด้อพี่น้องกัน
อ่าลูกเต่าสาธุสาธุสาธ
อย่าลืมกันแล้วกันว่า เป็นโรคลินสีรางวัลกินดีท้ายบ่ได้ฝากให้ใหญ่หนายานไปซอยเด้ออย่าลืมกันแล้วกันครับสมุนไพรของใหญ่นายานเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ุ
แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่อายุมันคนยืนพี่น้องครับสุขุสุขคนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายยังละเอียดลิ